สวัสดีครับ วันนี้ KBN Happy วันนี้เรามาลองใช้น้ำมัน Varnish Glossy เหมือนเดิม ตัวนี้ได้มาสักพักนะครับ เป็นงานเรซิน ดำๆด้านๆหน่อย มันดูแห้งเหือดไปหน่อยใช่ไหม ความรู้สึกก็ทำให้มันดู อยากทำให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น มาลองเปรียบเทียบดูนะครับ ระหว่าง ลงน้ำยากับไม่ลงน้ำยาจะเป็นยังไง ด้านปีกนี่ วิธีก็ให้สวยงาม ไม่เลอะเทอะหน่อย ฉีดน้ำยาลงที่แปรง แล้วก็ ปัดลงที่ปีก เห็นไหม เริ่มมีความเงาขึ้นมา ช่วยถนอมเนื้องานเรซินด้วยนะครับ ป้องกัน ไม่ให้แห้งแตกกรอบ รักษาเนื้องานไปในตัว เริ่มมี ความแตกต่างกัน เล็กน้อย ทากับไม่ทานะครับ ปีกดูมีชีวิตขึ้นมาเลยไหม มีความเงา มีชีวิตชีวาขึ้นมา ถ้ามันเยิ้มไปนะครับ บางคนถามเยิ้มไปทำไง เยิ้มไปเอาทิชชู่ซับๆได้ นี่ ไม่ให้มันเยิ้มไปก็ได้ อยากให้มัน ด้านๆหน่อยก็ทิชชู่ซับๆไป ให้น้ำมันมันได้ซึมเข้าเนื้อผิวไปหน่อย ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่มี ยังแห้งอยากฉีดอีกหน่อยด้วยนี่ ใช้หน่อย แห้งไปหน่อย ดูดน้ำมัน ดูดน้ำมันแน่ นี่เปรียบเทียบไปดูแค่ข้างเดียว ดูตรงนี้ต่อ ฝาหอย ใจร้อนก็ฉีดไปเลย ฟืด ฉีดไปเลยนี่เนาะ แล้วแปรงปัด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  เดี๋ยวเยิ้มไปแค่เอาทิชชู่ซับออกได้ ไม่มีปัญหาอะไร ปีกเดียวนี่ เห็นความแตกต่าง เห็นความมีชีวิตชีวามากขึ้น นี่ ไม่แห้งแล้วของเดิมจะแห้งๆหน่อย ให้ความรู้สึกเปลี่ยนไปไหม มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ไม่แห้งด้านเหมือนเดิม เหมือนจะตายแล้ว นี่ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น นี่เหมือนกันนี่ ปัดๆหน่อยให้มันเงาๆนี่ นี่ ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นไหม ตอนแรกก็ด้านๆมาแล้ว นี่เห็นชัดเจนครับ ตรงนี้ด้านๆนะอันนี้เงาสวยงาม ดู เหมือนมีชีวิตขึ้นมาทันที ไม่ต้องกลัวมันไม่เหนียวเหนอะหนะ อันนี้แก้วก็ได้เนี่ย ช่วยให้เงางาม ไม่ต้องห่วง นะครับอ่ะ หัวมังกรซะหน่อยก่อนจะปิด หัวมังกรเนี่ยไม่รู้ทำอะไรฉีดลงมาเลย นี่ มังกรฟื้นคืนชีพ มังกรจากที่ตายแล้ว ดูโหดขึ้นมา นี่ มังกรดูความชุ่มชื้นนะท่านดูมีชีวิตขึ้นมาเลย โอเค เท่านี้แหละครับจบกันไปเท่านี้ ทดลองให้ดู อีก วันละนิดวันละหน่อย เยี่ยม สวัสดีครับจาก KBN Happy